ปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ TOYOTA Land Cruiser เอฟ เจ เอส ยู วี ตัวลุยพันธุ์ใหม่ ทรงกล่องกระทัดรัดจาก TOYOTA โดยล่าสุดได้เปิดตัวแล้วในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยความเป็นมาของชื่อ Land Cruiser เอฟ เจ ไม่ได้ยืมมาจาก เอฟ เจ สี่สิบ หรือ เอฟ เจ Cruiser อย่างสิ้นเชิง แต่ย่อจากคำว่า Freedom and Joy สื่อถึงแนวคิดอิสระ และความสนุกในการใช้ชีวิต TOYOTA ได้สื่อสารถึง Land Cruiser เอฟ เจ ให้เป็นแกนกลางรุ่นใหม่ เพื่อขยายขอบเขตของตระกูลไปยังกลุ่มคนรุ่นใหม่ โดยยังคงรักษา ดี เอ็น เอ เดิมของ Land Cruiser ไว้ครบทั้งความทนทานของสมรรถนะการขับขี่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ แต่มาในขนาดและราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้น โดยเป็นการใช้พื้นฐานมาจาก Hilux Champ ที่เป็นรุ่น Super Short Wheelbase ซึ่งมีขนาดช่วงล้อสั้นพิเศษ และมีขนาดกระทัดรัดยิ่งกว่าเดิม ภายนอกมาในแบบทรงกล่องสี่เหลี่ยม เน้นเส้นสายเรียบชัด เพื่อความทนทาน และง่ายต่อการซ่อมบำรุง โดยกันชนด้านหน้าด้านหลัง และโป่งซุ้มล้อออกแบบให้ถอด และสามารถแยกซ่อมได้เช่นเดียวกับ Hilux Champ เส้นสายหลักของตัวรถได้แรงบันดาลใจจาก Land Cruiser เอฟ เจ สี่สิบ รุ่นโบราณกาลจนถึงรุ่น เจ็ดสิบ ซีรีส์ โดยเฉพาะไฟหน้าทรงกลมในตำนาน พร้อมกันชนแยกชิ้น และยังได้ยางแก้มหนาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายในห้องโดยสารของ Land Cruiser เอฟ เจ ออกแบบโดยเน้นการใช้งานจริงแผงหน้าปัดมา พร้อมเส้นสายแนวนอนแบบ Full แอล ซี ดี สอดรับกับหน้าจอกลางขนาดใหญ่ ขอบหน้าต่างถูกออกแบบให้ต่ำลง เพื่อให้มองเห็นพื้นได้ชัดเจนเมื่อขับออฟโรด โดยสามารถบรรทุกโดยสารได้ ห้า ที่นั่ง นอกจากนี้ในการตกแต่งภายในมีการผสมผสานระหว่าง Land Cruiser Prado และ Hilux Champ รวมเข้าไว้ด้วยกัน พร้อมช่องแอร์ด้านหน้าดีไซน์ทรงกลม พวงมาลัยพร้อมโลโก้ TOYOTA และหัวเกียร์ยังยกมาจาก Land Cruiser Prado อีกด้วยส่วนเบรกมือยังเป็นแบบดึงกลางเหมือนเดิม เน้นการใช้งานที่ง่ายเพิ่มความสะดวกสบาย และความทนทานเป็นหลัก เบาะนั่งด้านหลังสามารถพับเก็บได้แบบแยกส่วน หกสิบ สี่สิบ ทางด้านขุมพลัง จะแนะนำเฉพาะเครื่องยนต์เบนซิน พิกัด สองจุดเจ็ด ลิตร ไปก่อน โดยเป็นเครื่องเบนซิน สี่ สูบ สอง ที อาร์ เอฟ อี Dual วี วี ที ไอ ให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สองร้อยสี่สิบหก นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Sequential Shift ระบบขับเคลื่อนเป็น สี่ ล้อ Part Time โฟร์ Wheel Drive พร้อมตัวช่วยในการขับขี่เช่น ระบบล็อกเฟืองท้าย Diff Lock และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน นอกจากนี้ใน Land Cruiser FJ ผ่านการทดสอบความสามารถการขับออฟโรดแบบเดียวกับ Land Cruiser เจ็ดสิบ อีกด้วย ทั้งระยะจากพื้นตัวรถมุมไต่ หรือมุมจากโดยตัวรถถูกเซตให้ใกล้เคียงกับรถออฟโรดขนาดแท้ พร้อมติดตั้งโครงสร้างเสริมใต้ท้องรถ เพื่อความแข็งแรงของแชสซี และเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่บนทางวิบากได้มากขึ้น นอกจากนี้ตัวรถยังสามารถลุยน้ำได้ลึกสุด เจ็ดร้อย มิลลิเมตร และยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ติดตั้งมาให้อีกด้วย สำหรับ TOYOTA Land Cruiser FJ รุ่นใหม่นี้ในเวอร์ชั่นญี่ปุ่นจะเตรียมขึ้นสายการผลิตจริงในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก นี้ ส่วนในตลาดบ้าน เราจะถูกผลิตขึ้นที่โรงงาน TOYOTA ประเทศไทย พร้อมส่งออกไปยังต่างประเทศอีกด้วย แน่นอนว่า Land Cruiser FJ รุ่นนี้จะถูกจำหน่ายในบ้านเราด้วยเช่นกัน ส่วนกำหนดการเปิดตัวของรถ เอส ยู วี รุ่นนี้ในไทยจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้าที่จะถึงนี้ และทุกคนคิดเห็นอย่างไร ฝากกดไลค์กดแชร์ และลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่นี่เช่นเดิมค่ะ